Hello ฮ er uh ัลโหลท e กคนวอลกัมทูอิงลิชคลา s กั t ที่เชอร r แพร a า a าบุญรอดคุ้มสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูแพรราาบุญรอดคุ้มค่ะ Are you ready? you พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว Let's start. You need to play safe. Listen to one life jacket. Life jacket. เสื้อชูชีพ. Two glove. gloves ถุงมือ3 e l b o w pad elbow e pad แผ่นรองศอก4 knee pad knee pad แผ่นรองเขา Five Goggles Goggles แว่นตากันลม Six Helmet Helmet หมวกกันน็อก Seven Twisted ankle, Twisted ankle, Caught out, please. Eight Hurt, Hurt, เจ็บ. Goodbye for today. I will see you again another day สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ